สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
เชฟ Sonic นะคะ เชฟ Sonic ปี สองพันสิบห้า ค่ะทุกท่าน ผู้ขายลงไว้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัวท๊อป LTZ ค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เก๋ง ห้า ประตูเชฟ Sonic น็อตเดิมๆนะคะทุกท่าน สภาพเดิมๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ สีสันสวยดูดี แอร์เย็นภายในสวยกว้างนะคะ ทรงสวยค่ะ แต่งซิ่งกันได้สบายเลยค่ะ มาด้วยราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดค่ะ เพราะอะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบนะคะ คอนโซลสวยมากทุกท่าน ภายในกว้างๆนะคะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ คันนี้ขับดีมาก เกียร์เข้า smooth แอร์แบ็กอยู่ครบค่ะ เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ เบรก ABS แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ด้วยราคาเงินสด สนใจโทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สอบถามได้นัดดูรถก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ